สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่ร้านข้าวขาหมูร้านก๋วยเตี๋ยวกลางซอยลือชาพหลโยธินหนึ่งนะคะ ร้านนี้เป็น ร้านขาหมูเจ้าอร่อยค่ะที่อยู่กลางซอยนะคะ สวัสดีนะคะพี่ เจ้าอร่อยเลยค่ะ เนื้อนุ่มหนังนุ่มแล้วก็น้ำพะโล้อร่อยนะคะ
เอาขาหมูกล่องอ่ะ ใช้บัตรสแกน ไม่เอาหนังนะเอาเอาเอาเนื้ออย่างเดียว แล้วก็ใส่แต่ผักดอง เดี๋ยวมานะ
อย่างนี้ร้อยเดียวใช่ไหมคะ ร้อยร้อยหนึ่งหรือแปดสิบคะอันนี้ แปดสิบบาทค่ะเพื่อนๆถุงเบ้อเร่อเลยแล้วร้านนี้ไม่หวงผักนะคะ น้ำซุปนี่ขอได้อีกด้วยนะคะถ้าน้อยไปหรืออะไรอย่างนี้ แปดสิบบาทนะคะเต็มถุงเลยถ้าร้อยหนึ่งนี่ตอนนั้นเล็ดเห็นนะคะถุงเบ้อเร่อเลย มีก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวไก่มะระด้วยนะคะ ร้านนี้เขาอยู่ข้างๆร้านโจ๊กนะคะ โจ๊กโจ๊กโจ๊กกลางซอยลือชาค่ะ เป็นโจ๊กหมูเด้งนะคะ เป็นเจ้าขายดีค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อนะคะ เนื้อปิ้งนะคะ ไม้ละสิบบาท เป็นกล่องนี้สี่สิบห้าเหรอคะ
ค่ะ ห้าบาท
สี่สิบห้าบาทนี่หมูเต็มๆเลยนะสี่สิบห้าบาทนี่เพิ่งเพิ่งขึ้นราคาด้วยไหม
ค่ะขึ้นค่ะ
เพิ่งขึ้นด้วยนะคะ เมื่อก่อนนี่สี่สิบบาทนี่อิ่มมากเลยจุกเลย ก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวไก่มะระดูน้ำซุปนะคะ น่ากินมาก
เรียกลูกค้ามาให้หน่อยดิ
เรียกลูกค้ามาค่ะ เรียกลูกค้ามาให้หน่อยนะคะ พี่บอกร้านเปิดกี่โมงคะพี่ หกเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าถึงประมาณกี่โมงอะคะ สองทุ่มทุกวันไหม
ถ้าไม่หมด
<laughs> ทุกวันนะคะ จนหรือว่าถ้าของหมดก็อาจจะปิดเร็วนิดนึงนะคะ พี่อย่างนี้เอ่อถ้าสั่งแบบเป็นเอาไปออกงานอะไรอย่างนี้รับไหม รับเนาะสั่งออกงานแบบว่าเป็นข้าวกล่องหรือว่า เอาออกไปทำแบบโรงทานอะไรพวกนี้ได้ไหมอะพี่ทำไหม เอาหมดนะงั้นรีบรบกวนขอเบอร์โทรได้ไหม เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรค่ะเพื่อนๆศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด สาม เก้า นะคะ ของหนูเอาเป็นกับ เอาเป็นกับ
กลับบ้านนะ
ใช่กลับบ้าน กินได้ทั้งวันแล้วค่ะ ถ้าลิสสั่งร้านนี้นะคะ YouTube ค่ะ ชื่อช่อง Richie on the way ค่ะ Richie on the way ได้ เดี๋ยวพี่เขียนให้นะ ของหนูเอาหนังนิดเดียว
ของหนูหลังนิดเดียว
ใช่ค่ะ <laughs> เอาหนังไว้แบบไปกินเขาเขา
หนู
เอาหนังไปกินแก้เลี่ยน <laughs> แปลกไหมเอาหนังไปกินแบบว่าเป็นสีสันนิดนึง
หนูกินหนังด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ถ้าไม่มันกินมันอร่อยอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า กินเยอะเกรงใจคอเลสเตอรอล
โอเคแค่ตอนแค่นี้เจอหลัง
<laughs> อ่าค่ะค่ะ มันต้องมีบ้าง
ไข่ด้วยบ่ไข่
ไข่หนูมีแล้ว
ไข่ไม่มีแล้ว
<laughs> ที่บ้านไข่เต็มไปหมด น่ากิน ของหนูเท่าไหร่
แปดสิบ
แปดสิบนะคะ เท่าเดิม ขอผักดองค่ะ
ผักลอยเหยื่อ
อ๋ออ๋ออันนิดเดียว เอาใส่ไปแล้วใช่ไหมคะอ๋อ
ไปแล้ว
ใส่แล้ว น้ำพะโล้ค่ะเพื่อนๆน้ำอร่อย น้ำแล้วก็ตัวเนื้อหมูเขาเนี่ยนุ่มนุ่มแล้วก็หนังหนังนิ่มค่ะหนังอร่อยหนังเปื่อยนะคะ แต่ไม่ได้เหลวเละอ่าน้ำส้มไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาเลยอ่า
จิ้มเหรอคะ
ไม่จิ้ม
อะไรคะสั่งเลย
เนื้อหนัง
เนื้อหนังใส่ถุงใส่กล่อง
ค่ะ
ใส่ถุง
อ่าใช้สิทธิ์ได้ด้วยค่ะร้านนี้โอ้ยเจ็ดโมงนะคะเจ็ดโมงนี่คนคนทานแล้วนะคะขาหมูลิ้นมาเช้านะคะยังของยังจัดไม่เสร็จเต็มที่เลย
ยังยังไม่จัดของเลย
<laughs> ถ้ามาสายๆนี่บางทีแบบบางทีลูกค้าเต็มร้านแล้วนะเนี่ยนี่ประมาณเจ็ดโมงค่ะเจ็ดโมงเช้าเลยพี่บอกว่าเช้าเลยนะคะยังไม่ของยังไม่ขึ้นเต็มเลย
ยังไม่จัดของเลย
<laughs> เจ้าอร่อยค่ะเจ้านี้คนเข้าตั้งแต่เช้านะคะเขาจะมี สามสี่ ร้านติดติดกันตรงนี้นะคะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
ลูกก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วยใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนมีค่ะตอนนี้ไม่ได้ทำตอนนี้หมูแพงไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อหยุดไปก่อน
ค่ะก่อน
หยุดไปก่อนขายก๋วยเตี๋ยวไก่ก่อน
ช่วงนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
กระเทียมเจียว
เตี๋ยวไก่
โหน่ากินมากไก่นะคะเนื้อไก่เลือดเพื่อนๆคะซอยนี้ก็คือซอยลือชานะคะหรือพหลโยธินหนึ่งค่ะอยู่ใกล้อนุสาวรีย์ชัยมากนะคะถ้าเดินออกไปปากซอยก็อีกนิดนึงประมาณสองร้อยเมตรนะคะสองร้อยเมตรนี้ก็อนุสาวรีย์ชัยแล้วนะคะมาทางเส้นเกาะพหลโยธินนะคะเพื่อนๆเส้นที่จะไปซอยอารีสะพานควายนะคะเส้นทางทางนั้นค่ะแล้วก็เยื้องๆกันกับฝั่งตรงข้ามกับช่องห้านะคะจะมีซอยเขาเรียกว่าซอยลือชาตรงเนี้ยเขาเรียกสนามเป้าค่ะซอยนี้ของกินเพียบเลยตั้งแต่เช้ายันมืดนะคะสามารถมาเดินเล่นได้ มาเดินหาอะไรทานได้นะคะ เดี๋ยวลิศพาเพื่อนๆดูร้านข้างๆนิดนึงนะคะ เป็นร้านขายดีนะ สองร้านนี้เขาอยู่ด้วยกันนะคะ โจ๊กหมูเด้งกลางซอยแล้วอันนี้เป็นมีไก่ด้วยอะค่ะ มีหมูมีไก่มีเนื้อนะคะ เมนูใหม่มีไก่ด้วยค่ะ หมูไก่เนื้อนะคะ สองร้านนี้สั่ง Delivery ได้นะ มี Delivery อะไรอะคะ
มี LINE MAN มีโรบินฮูดแล้วก็มี ShopeePay ครับ
เขียน
ShopeeFood
ชื่อร้านว่าอะไรนะ
หมูปิ้งเนื้อย่างลือชาครับ
หมูปิ้งเนื้อย่างลือชาค่ะ กับโจ๊กหมูเด้งกลางซอยนะคะ สองร้านนี้สั่ง Delivery ได้นะคะ ขายไม้ละสิบบาทเองค่ะเนี่ย อยู่ติดๆกันนะคะ แล้วก็ขวามือเป็นร้านข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่นายน้อยนะคะ เนี่ยเจ้าอร่อยติดติดกันเลย แล้วก็ไม่แพงด้วย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในซอยนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านขายผลไม้ค่ะ มีลอตเตอรี่นะคะ มีน้ำเต้าหู้ แล้วก็ข้าวคลุกกะปินะคะ กับข้าวใส่บาตร ของใส่บาตร เนี่ยยาวไปทั้งซอยนะคะ ซอยประมาณ สองร้อย เมตร สองร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ แล้วก็สุดตลาด สุดซอยเนี่ยเป็นตลาดสดค่ะเพื่อนๆ ทะลุออกอ่าใต้ทางด่วนได้นะคะ ใต้ทางด่วนตรงพระรามหก อ่าวัดมะกอกค่ะ โรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ จะทะลุออกไปเส้นนั้นค่ะ ไปอ่าตึกชัยนะคะ รามาถ้าเลี้ยวซ้ายไปนะคะ ซอยเขาจะทะลุกันเป็นวันเวย์นะคะ เข้าได้แต่ว่าขาออกเนี่ยมอเตอร์ไซค์ออกได้ค่ะ รถใหญ่ออกไม่ได้นะคะ <laughs> แวะมาซื้อผลไม้ได้นะคะ <laughs> อ่ะฝากร้าน <laughs> จะไปไหน <laughs> ไปโดนแซวแล้ว เพื่อนๆคะลิศฝากร้านข้าวขาหมูนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกลางซอยลือชาไว้ด้วยนะคะ ร้านนี้เป็นเจ้าอร่อยค่ะ มาทานกันได้ตั้งแต่เช้านะคะ ถึงประมาณสองทุ่มถ้าไม่หมดก่อนนะ ก็ประมาณสองทุ่มค่ะ วันถ้าหมดก็เก็บเร็วอาจจะช่วงเย็นๆอะไรแบบนี้หัวค่ำก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มพร่องไปแล้วนะคะ เริ่มหมดแล้ว วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ ขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ